ก็เป็นเกี่ยวกับการจัดห้องประชุม การจัดห้องประชุม Zoom ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีหนุ่มหล่อมาอีกแล้ว นะคะ ก็ โปรไฟล์ของท่านนะคะ ท่านจบป.ตรีและป.โทนะคะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนทุน ว่าที่ป.เอก ของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ โย่เจียงนะคะ ประเทศจีนนะคะ และปัจจุบันท่านทำแอมเวย์เต็มเวลาค่ะ ก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านอาจารย์มีชัย การีรัตน์ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณ MC ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับได้ครับผมได้ยินชัดเจนนะครับผมชื่อมีชัยครับก็อยู่ขอนแก่นนี่แหละครับขออนุญาตแชร์สไลด์เลยนะครับผม
โอเค
โอเคขึ้นนะครับสไลด์ขึ้นนะครับผม MC
ขึ้นครับขึ้นครับผม
ขึ้น ค่ะ
โอเคครับผม ก็ ผมขออนุญาตแนะนำตัวครับผมชื่อมีชัย การีรัตน์นะครับ ก็ขอขอบคุณ upline วิชิตวรรณีอุดมวงศ์ไพบูลย์นะครับ ขอบคุณกลุ่มคนล่าฝันนะครับขอบคุณกลุ่ม Smart Young Leader นะครับขอบคุณ พี่น้อง B1 ทุกท่านนะครับขอบคุณน้องแป้งที่ทักทายมาแล้วก็ เชิญให้มาแบ่งปันในวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านอาเธอร์กับ ท่านลิลลี่นะครับที่ เป็นแบบอย่างของความสำเร็จแล้วก็เปิดโอกาสให้ผมได้มาแบ่งปันในวันนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมได้รับหัวข้อการจัดการห้องประชุม Zoom นะครับนะ ก็ทำไมต้องจัดการ <laughs> ใช่ไหมครับ จริงๆเราก็ใช้กันมาเยอะแล้วนะครับนะ ก็คือเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ อย่างสูงสุดเต็มที่อันนี้ผมจะพูดแบบรวมๆนะผมไม่ได้พูดแบบ การที่เราจะไปลงทะเบียนกันในการซื้อชั่วโมง Zoom นะครับผมจะพูดแบบว่าที่ทุกท่านเอาไปใช้ได้เลยในการจัดประชุม เองนะครับนะแต่ว่า นี่หัวข้อที่ผมจะแบ่งปันเนี่ยคือถ้า Zoom ถ้าเราไม่ได้ซื้อชั่วโมงเขาเนี่ยก็คือมันจะใช้เวลาได้ประมาณสัก40นาทีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในระยะเวลา40นาทีเนี่ยเราจะใช้ การจัดการยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะแบ่งออกเป็น3ส่วนในการดูแลอันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคือเป็นประสบการณ์เลยนะผมไม่ได้จำมาจากที่ไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้อ่านมาจากหนังสืออะไรเลยไงเลยนะเอาเรื่องจริงมาเล่าจริงๆใครที่มาฟังวันนี้โชคดีเลยผมบอกเลยนะครับนะผมจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับนะคืออันที่1คือผู้เข้าร่วมประชุม นะครับอันที่2ก็คือ ผู้ที่เปิดห้องประชุมนะครับก็คือ host นั่นแหละครับส่วนที่3ก็คือผู้บรรยายนะครับผมจะแบ่งเป็น3ส่วนนะ3 part นะวันนี้นะครับ ก็หลักการของผมนะครับที่ผมพาทีมทำก็คือว่าเรียบง่ายทำได้ทุกที่เพิ่ม PV ทุกเวลานะครับผมจะไม่ได้ทำอุปกรณ์ให้ ซับซ้อนเพราะว่าต้องเข้าใจว่าผมเริ่มจากการใช้ Zoom มาก่อนที่โควิดจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นทุกที่ของผมคือสถานที่ทำงานของผมนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแบ่งปันก็จะเป็นเรื่องที่ทุกท่านเอาไปใช้ได้เลยก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะ เอาล่ะทีนี้ในส่วนอันแรกเลยที่ผมจะเล่าคือ ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับจุดประสงค์ในการที่จะทำไมต้องพูดถึงเรื่องผู้เข้าร่วมประชุมใช่ไหมครับเพราะว่า อยากจะให้รู้ว่าวิธีการตั้งชื่อของเราเองเนี่ยทำไมต้องตั้งชื่อบางคนเนี่ย คือแบบ login เข้ามาเนี่ยยัง vivo 1935 อยู่อะไรเงี้ยนะครับซัมซุงเอยอะไรบ้างเอยนะครับควรจะตั้งชื่อตัวเองนะครับนะแล้วก็อันต่อมาคือการมีส่วนร่วมสำหรับคนที่เข้าประชุมนะครับแล้วก็ส่วน สุดท้ายก็คือวิธี การ ข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับเรามาดูเลยนะครับส่วนแรกก็เป็นผู้ที่เข้าร่วมประชุมก็หลักการง่ายๆผมจะได้พูดถึงการดาวน์โหลดมานะทุกท่านน่าจะดาวน์โหลดไปแล้วนะ <laughs> แต่ผมจะพูดถึงว่ามาตรงนี้นะครับ มาตั้งชื่อตัวเอง นะครับนะตั้งชื่อตัวเองก็คือตั้งค่านะครับตรงนี้แหละนะครับลำดับที่1ไปดูตามตรงนี้เลยนะครับก็จะมีฟันเฟืองอะไรอยู่ตรงนี้นะครับก็จะที่เห็นอยู่นะครับนะ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือตั้งชื่อของตัวเองนะครับนะควรจะใช้ชื่อจริงนะครับนะตั้งชื่อของตัวเองก็ทุกท่านก็น่าจะเห็นอยู่ นะครับนะ ก็ ในส่วนที่ เนี้ยก็คือตั้งชื่อพิมพ์ชื่อลงไปในที่นี้ผมขออนุญาตใช้ชื่อแจ่มใสวันนี้ผมใช้ชื่อแจ่มใสนะครับ <laughs> ใน Zoom ผมนะครับนะผมก็ตั้งชื่อตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่หน้าลำดับที่5ก็คือมาเซฟมาบันทึกชื่อของเรานะครับแล้วก็กลับมาหน้าปกติลำดับที่6นะครับมาลำดับที่7ก็หน้าปกติแล้วเราก็มาเลือกช่องนี้นะครับเลือกมิดแล้วก็แชทนะครับในตรงนี้ให้แตะตรงข้างล่างนี้นะครับนะแตะตรงข้างล่างนี้นะครับขอขยายให้ดูนะครับนะ ตรงนี้เสร็จหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาหน้าลำดับที่8เราก็จะเห็นจอยหรือว่าเข้าร่วมประชุมเราเป็นผู้เข้าร่วมนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตใช้ตัวเลขของ B1 นะครับเพราะว่าสไลด์นี้ผมทำขึ้นมาเพื่อ B1 เลยนะครับให้กับ B1 เลยนะผมทำอันนี้ขึ้นมานะครับนะเป็นตัวเลขผมก็เลยขออนุญาตใช้ตัวเลขสมมุติที่ก็เป็นตัวเลขจริงๆนั่นแหละ Meeting ID นะครับเป็นตัวเลขของ B1 เองแล้วก็มาตรวจสอบชื่อของเราว่าถูกต้องไหมก็แก้ไขตรงนี้ได้นะครับนะชื่อเราเนี่ยนะครับแต่ผมยังใช้แจ่มใสอยู่นะครับนะ แล้วก็มาเลือกจอยพอเราเลือกจอยเสร็จปุ๊บมันก็จะมี กิ้งเข้ามาจะให้เราต้องมีกุญแจห้องนะครับในการที่จะเข้าห้องประชุมใช่ไหมครับก็กุญแจห้องของเราก็คือ B1 นั่นแหละพิมพ์ลงไปแล้วก็กดโอเคนะครับนะกดโอเคเสร็จหลังจากนั้นพอเรามาหน้าปกติปุ๊บเนี่ยเมื่อจะมีรูปหูฟังตรงข้างล่างเนี่ยใช่ไหมครับ ตรงลำดับที่13เนี่ยเราไปแตะหน้าจอแล้วจะขึ้นตรงนี้เราต้องแตะตรงนี้ถ้าไม่แตะตรงนี้จะไม่ได้ยินเสียงถูกไหมครับแล้วก็ แตะที่รูปไมค์เพื่อเปิดปิดนะครับนะ แล้วก็ เราต้องมีกิจกรรมในการที่เข้าร่วมประชุมถูกไหมครับนะก็จะส่งข้อความทักทายคำถามตอบข้อสงสัยให้กำลังใจชื่นชมก็ว่ากันไปเราทำยังไงครับนะก็มาแตะตรงที่3จุดข้างล่างนี้นะครับนะแล้วก็เลือก แชทนะครับหรือว่าการสนทนานี่แหละนะครับมาลำดับที่17นี่ก็คือเมื่อเราพิมพ์อะไรเสร็จปุ๊บเราส่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ส่งเสร็จแล้วเราก็ปิด หน้าต่างนี้ไปนะครับแล้วก็ ถ้าเราจบการประชุมแล้วก็ออกจากห้องประชุมเลยได้เลยนี่คือส่วนของผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับสรุปว่าในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมประชุมก็คือว่า ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่เข้าฟังบรรยายผู้เข้าร่วมประชุมนั่นแหละครับควรจะเข้าก่อนเพราะว่าจะมาเช็คอุปกรณ์ของเรานะครับ อันที่ 2 ก็คือปิดไมค์เปิดไมค์รายงานตัวนะครับ ปิดไมค์เมื่อฟังบรรยายเพราะว่ามันจะมีเสียงแทรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนะ แล้วก็บางทีมันจะมีเสียง delay มันทำให้การสื่อสารได้ไม่ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นควรจะมีปิดไมค์ในช่วงที่ฟังบรรยายนะครับ ถ้าไม่ปิดไมค์บางทีนี่ เสียงด่าข้างบ้านนี่ยังแทรกเข้ามานะ <laughs> นะครับนะ แล้วก็ควรใช้ชื่อจริงนะครับนะตั้งชื่อตัวเองในการใช้ห้อง Zoom นะครับ แล้วก็เตรียมจดบันทึกทำไมต้องจดบันทึกอันนี้องค์กรผมสำคัญมากเลยนะ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยต้องจดบันทึกทำเสมือนว่าการเข้าประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนกับว่า มีครั้งนี้ครั้งเดียวอ่ะพลาดถ้าพลาดทั้งนี้พลาดทั้งชีวิตเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะต้องจดบันทึกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ส่งเสียงแทรกผู้ที่กำลังบรรยายเพราะทำให้เสียสมาธินะครับ อันนี้คือส่วน part ที่1นะครับส่วนที่1นะส่วนที่2นะครับนะก็สำหรับผู้ที่เปิดห้องประชุมนะครับทำไมผมต้องพูดถึงว่าส่วนนี้ด้วย ผู้ที่เปิดห้องประชุมอันนี้ผมรวมถึงไปถึงผู้ช่วยด้วยนะครับ ผู้ช่วยในการปิดเปิดไมค์ในการเชิญเข้าประชุมในการบันทึกวิดีโอในการบันทึกไฟล์ในนี้ผมรวมใน ผู้ที่เปิดห้องประชุมเลยนะครับ เหมือนผู้ที่ไปเตรียมห้อง center นะครับ ก็คือเราก็มาเลือกก็เข้าไปก่อนครับ ก็มาเลือกตรง meeting แล้วก็เลือกที่สตาร์ทข้างบนนี้ลำดับที่2นะครับนะ แล้วก็ลำดับที่ 3 มาแตะไอ้ตรงข้างล่างที่มันจะมีจุด3จุดข้างล่างนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าที่ ลำดับที่ 4 นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ security นะครับนะ ความปลอดภัยตรงนี้นะครับพอขึ้นตรงนี้ปุ๊บเราก็มาปัดให้ตรง share screen ตรงเนี้ย ให้มันเป็น สีเขียวทำไมเรามาเปิดตรงนี้ไว้ครับ เรามาเปิดไว้เพื่อว่าผู้ที่เข้ามาบรรยายเนี่ยจะได้ใช้ share screen ได้ จะได้มาเปิดหน้าจอได้นั่นเอง ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยคนที่จะมาบรรยายก็เปิดไม่ได้นะ <laughs> นะครับนะโอเคนะครับผม แล้วก็เลือก รูปคน3คนข้างล่างเนี่ยนะครับนะรูปคนข้างล่างเนี่ยซ้อนกันอยู่ใน2คนนะครับ อันนี้คือ เราเชิญผู้เข้าร่วมประชุมนั่นเองนะครับ เชิญผู้เข้าร่วมประชุมแล้วแตะขึ้นมาแล้วก็จะเห็นลำดับที่ 9 ก็คือจะเป็น invite หรือว่าเชิญผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ แล้วก็แตะต่อไปก็จะมีขึ้นหน้านี้ แล้วก็ copy นะครับ copy invite link นะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างลงไป แล้วก็ไปเปิด LINE ส่งเข้าไปใน LINE ด้วยส่วนใหญ่ผมจะใช้ไปที่ LINE นะครับ ส่งเข้าไป ใน LINE ปุ๊บนะครับ หลังจากที่ส่งเข้าไปใน LINE ปุ๊บเราก็กลับมาหน้า Zoom นะครับ กลับมาหน้า Zoom คือมาเตรียมที่จะรับผู้ที่เข้าห้องประชุมนะครับเราส่งนั้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่เตรียมแล้วก็เข้าไม่ได้ <laughs> นะครับนะ หลังจากนั้นประชุมอะไรเสร็จก็ปิดการประชุมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วน part ของ ผู้เปิดห้องประชุมนะครับ ผู้เปิดห้องประชุมก็คือสรุปว่านะครับ ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่เปิดห้องประชุมนะครับ คือเปิดห้องประชุม Zoom นะครับ ก็คือทำหน้าที่เปิดนั่นแหละ <laughs> เปิดปิดนั่นแหละนะครับนะ แล้วก็มาเปิดปุ่มแชร์ไว้สำหรับผู้ที่จะบรรยายนะครับ แล้วก็เชิญผู้ที่เข้าร่วมบรรยายด้วยแจ้งไปแจ้งก่อนสักประมาณ 15-30 นาทีนะครับทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อย คนที่เปิดห้อง Zoom เนี่ยคือจะออกไปได้เลยนะครับ จะไปอาบน้ำไปทานข้าวไป ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับคือต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเกิดห้องเกิดปัญหาอะไรเนี่ยจะได้แก้ไขนะครับรวมถึงผู้ช่วยด้วยนะครับผู้ช่วยคือผู้ช่วยเชิญผู้ช่วยจดบันทึกอะไรพวกนี้นะครับดูแลความเรียบร้อยนะครับนะแล้วลำดับที่6ก็คือ บันทึกการประชุม นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบวิดีโอบันทึก เป็น ไฟล์ภาพเสียงนะครับตัวอักษรอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อเป็นการบันทึกการประชุมนะครับ นะแล้วก็ ลำดับสุดท้ายนะครับผู้บรรยายนะครับผู้บรรยายเนี่ยนะครับก็คือผมรวมไปถึงแม้ว่าผู้ช่วยด้วยนะในทีมของผมก็จะมีลักษณะแบบว่าผู้บรรยายก็บรรยายไปนะครับสำหรับผู้ช่วยก็คือจะมาพิมพ์ซับไตเติลก็ว่ากันไปหรือแม้กระทั่งจดคำถามสำหรับที่เป็นเกิดคำถามสำหรับคนที่อยู่ในห้องซูมนั้นนะครับจุดประสงค์ก็คือว่าเพื่อใช้ การแชร์หน้าจอหรือว่า share screen นั่นแหละแล้วก็การใช้กระดานวันนี้ผมจะให้คำแนะนำด้วยการใครที่ชอบเขียนแผนแบบอันนี้ใช่ไหมก็จะบอกด้วยวิธีการใช้กระดานนะครับนะเราเริ่มยังไงผู้บรรยายก็เข้าเหมือนกันครับ เนี่ยก็เข้าไปในห้องนี้แหละก็กรอกเลขอะไรตั้งชื่ออะไรเหมือนเดิมนะครับนะ พอมาตรงนี้ปุ๊บเข้ามาปุ๊บกรอกรหัสผ่านเหมือนที่ผ่านมานะครับนะก็รอก็จะหมุนติ้วๆนิดนึง <laughs> อย่าเน็ตช้านะครับ นะครับแล้วก็เปิดหน้าจอประกอบการบรรยายทำยังไงปุ่มสีเขียวข้างล่างครับเราก็เลือกแชร์นะครับเลือกแชร์ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นสกรีนแล้วก็แตะตรงนี้นะครับแตะตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะเดิมทีไม่มีนะครับหน้านี้แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า ทำไมต้องให้เราอนุญาตเริ่มเลยเพราะว่าเวลาเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนที่อยู่ตรงฝั่งของข้ามจะเห็นข้อมูลของเราหมดเลยนะครับในการแชร์หน้าจอนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยเตือนมาคือ Zoom เตือนเรามานะครับนะแล้วข้อที่9ก็เลือกอุปกรณ์อุปกรณ์ตรงนี้อุปกรณ์เสริมคืออะไรครับคือเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะใช้นั่นเองเนี่ยคือมันของผมนี่ก็มีใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะครับนะ ก็เลือกเครื่องมือ นะครับนะก็จะมี เราขีดเขียนได้เลยนะครับเลือกสีได้นะครับ มุมขวาสุดก็จะเป็นการเมื่อเราบรรยายเสร็จแล้วก็ สิ้นสุด นะการเราก็ปิด ก็ เลือกการขอโทษนะผมพิมพ์ผิดต้องเรียกว่าปิดหน้าจอนะครับก็หยุดการ บรรยายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะจบในช่วงนี้ สรุปว่าในส่วนของผู้ที่บรรยายนะครับ โอ้ขอโทษครับ ยังไม่จบนะครับยังมีกระดานนะครับ ขอโทษครับยังมีส่วนของกระดานนะครับทีนี้ไอ้เมื่อกี้เนี่ยคือแชร์หน้าจอทีนี้เราจะพูดถึงการใช้ไวท์บอร์ดใช่ไหมครับหรือว่าการเขียนกระดานนี่แหละนะครับการเขียนกระดานเราก็เข้ามาเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนหน้าจอเมื่อกี้นะครับนะมาตรงนี้แหละครับลำดับที่13มาที่14แล้วก็เลือกมันก็จะเป็นหน้าขาวๆแบบนี้นี่เห็นไหมครับที่ใครที่ชอบเขียนแผนอะไรเงี้ยแบบออนไลน์ก็เขียนเลยเขียนผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับเขียนลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะออกจากหน้ากระดานตรงนี้ก็เลือกตรงสีแดงๆนี้ออกก็ออกได้เลยแล้วก็ เมื่อจบการประชุมก็ออกจากปิดห้องประชุมก็สามารถออกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการแบบง่ายๆที่นำไปใช้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ สรุปว่าข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่บรรยายนะครับ ก็คือว่าต้องฝึกซ้อมมาก่อนนะครับ เตรียมเนื้อหามาให้พร้อม เพราะว่าในการที่มาเวทีของ B1 ของเราเนี่ยเป็นห้องที่ใหญ่และต้องใช้เวลาที่แบบค่อนข้างกระชับใช่ไหมครับรวดเร็วนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องซ้อมมาก่อนนะครับ อย่างผมต้องซ้อมจับเวลาก่อนนะจับเวลาของตัวเองนะครับ จริงๆผมก็ไม่เคยได้บรรยายอะไรนานขนาดนี้เลย <laughs> อันนี้ต้องขอบคุณ B1 นะครับ ก็เตรียมมาให้พร้อมนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมออกสื่อนะครับนะ แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จนะครับนะ ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะเข้าก็ควรจะมีการเช็คอุปกรณ์นะครับ ปิดเปิดไมค์กล้องยังไงใช้ ชื่อจริงเราด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีตัวช่วงสุดท้ายผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ช่วงที่ผมทำ ทั้งก่อนที่โควิดจะเข้ามา แล้วก็ช่วงที่โควิดนะครับนะ ภาพซ้ายมือข้างบนเนี่ยขอโทษครับผมยาว คือตัวเนี้ย คือ work from farm ครับ คือช่วงนั้น คือเชื่อไหมครับว่าผมใช้สมาร์ทโฟนผมไม่ได้เจอหน้า downline ผมประมาณ 200 กว่าคนไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับนะผมทำแบบผ่านยอดธุรกิจตอนนั้นคือ เมื่อประมาณปีที่แล้วประมาณ 300,000 กว่านะครับ ตอนนั้นเมื่อวันที่ 26 นะครับ ประมาณเมษาผมจำไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาไม่ให้ไปไหน อันที่สอง ก็คือ ก่อนที่จะเกิดโควิด ก็คือ work from คือร้านอาหารผมก็ทำได้ ในแฟรี่พลาซ่าผมก็ทำได้นะครับ ไปที่โรงอาหารมหาลัยขอนแก่นผมก็ทำได้ ที่เซ็นทรัลผมก็ทำได้ครับ เมื่อเดือนที่แล้วผมนั่ง Grab มาจากเซ็นทรัลเข้ามาที่บ้าน ผมก็ทำเคสได้นะครับ คือผมกำลังว่า ผมไม่ได้ยึดติดกับเรื่อง work from home แล้ว นะครับ work from anywhere นะครับ และที่สำคัญนะครับ คือ work from here ครับ ทำได้ทุกที่ครับ ทันเวลานะครับนะ คือผมได้แนวคิดตรงนี้ว่า อันนี้เป็นภาพที่ก่อนที่จะเกิด โควิดเข้าบ้านเราครับ คือผมไปเที่ยวน้ำตกนะครับ ผมก็ทำงานนะครับนี่ คือสถานที่ทำงานผมเชื่อว่าที่ใดมีอินเทอร์เน็ตที่นั่นมีธุรกิจนะครับ FC ที่ไต้หวันท่านบอกว่านะครับ ปากคือหน้าต่างของธุรกิจนะครับ การเจรจาต่อรองเป็นเรื่องสำคัญ สนุกทำให้มันสนุกครับในการ คุย ออนไลน์ตรงนี้นะครับนะ เพราะว่าโลก การทำแบบการตลาดออนไลน์เนี่ยคือทำธุรกิจแบบออนไลน์เนี่ยคือมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ เราไม่ได้มีขอบเขตเลยนะครับนะ แล้วก็สมาร์ทโฟนเนี่ยคือเคาน์เตอร์ของธนาคารท่านบอกไว้แบบนั้นนะครับนะครับ ก็คอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือเรียบง่ายทำได้ทุกที่เพิ่ม PV ทุกเวลานะครับนะ คือไม่ว่าเราจะทำออนไลน์หรือออฟไลน์ นะครับ สิ่งที่เราอยากจะได้คือคนยอดธุรกิจถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือการเงี่ยหูฟังลูกค้าถูกไหมครับ อันนี้คือผมขออนุญาตนะครับนะคือส่วนที่ผมสอน downline เลยคือแบบนี้นะครับ ช่วงสุดท้าย พูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟัง ตั้งใจฟังในสิ่งที่ลูกค้าอยากสื่อ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ ให้ท่านอาจารย์มีชัยด้วยค่ะ ค่ะก็ สำหรับ ออนเชื่อว่าหลายๆคน ได้ใช้ Zoom กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ บางคนแค่เข้าประชุม Zoom ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่เคยเปิดห้องเอง นี่นะคะ วันนี้เราก็มีขั้นตอนที่ท่านอาจารย์มีชัยพาเราทำง่ายๆอยู่ที่ไหนก็ได้เกิด PV ใช่ไหมคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ 2รายการผ่านไปแล้ว
ขออนุญาตขออนุญาต MC ครับผมขออนุญาตแทรกนิดนึงคือไอ้ไฟล์ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งให้กับน้องแป้งนะครับเพราะว่าผมทำขึ้นมาเพื่อให้กับ
ค่ะ ได้ค่ะ
B1 เลยนะครับกับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ ค่ะก็ ต่อไปนี้เราก็จะเปิดห้อง Zoom เองใช่ไหมคะเราก็จะไปจัด meeting กับ downline เรากับ prospect เราใช่ไหมคะสามารถแชร์ข้อมูลได้ง่ายๆเลยนะคะ